หายเน็ตหาย
แต่ว่าทูมูพี่บ่ทันได้ร้อง
เครื่องนึงอยู่
เสียงห้องส่งเป็น
ตายก็เอเอ็นอีก
โอ้ย
ตายหมด
จบสัตว์
เน็ตตายหมดทุกคน
แต่ความรู้สึกหนูเข้าใจว่าทรูกับดีแท็ใช้เสาเดียวกัน
สารพันแนวเสียงห้องส่งเป็นก็คอยเพิ่ม
ใช่ไหม
เป็นความคิดซื่อๆดอก
ห้อง
ถ่ายไปซื้อไปลงมืออื่น
ได้ลูกได้
เอาเป็นว่าตอนนี้พี่วันใส่30แล้วเด้
ถ้าจะไปลงเอิญได้เด้อ ถ้าจะไปลงคลิปเอิญได้เด้อ
เอ้ยเดี๋ยวขอรหัสหน่อยดิ
วันท่านไหน
เร็วไวไฟอ่ะ
เขายังไม่ให้เจ้าของอ่ะบ้านมาดูหมอลำ
แต่บ้านหลังใด
บ้านตรงขาม
มาสัมพันธ์ไม่
โอ้ยบ่ยางไปเด้อมันไกลโพด
ลืมแกนซุ้มพี่น้องให้เฮาดี
เน็ตตายเบิด
มาสัมพันธ์ไมตรี มาสัมพันธ์ไมตรี
เน็ตตายไปเลยลง เหลือ 50 คนหนึ่ง
ลืมแกนซุ้มพี่น้องก็ได้ลูกให้เฮานี้
ผู้กิ๊กเสกเศร้าคือสิบ่ได้ถ่ายดอกมื้อนี้
ผู้สู่คนเด้อแฟน
ทายไปก็บ่ได้อัพ
ถ่ายไปก็บ่ได้อัพ
เด้อ
เอาลงมืออื่นกันเลยตัว
แล้วมื้ออื่นก็ถ่ายใหม่ตัวเนาะ
ไปกินข้าวน้ำอยู่หน่อยก่อน
ไว้นาโอ
แล้วมื้อน้อยใครเบิ่งแล้ว
บ่มีไผเบิ่งเขาลงหมดแล้วแหม
ยลันนา
คือบ่ต้องบ่ถ่ายบ่ลงเลย
สันบ่ลงสดบ่ลงคือกัน
แม่น
ว่าสอง
อันข้าง
เบิ่งอยู่
เทียสามเทียก็ได้แต่ว่า
ซื้อหรอก
3-4พันเบิ่งอยู่
มวนเสียงให้มันได้
ถ้าลงมื้ออื่นน่ะเบิ่งอยู่3-4พัน5,000แค่นั้น
และศิลปินน้อหลายล้นมารวมพล อยู่สาวน้อยจนแน่นอ่าง
และศิลปินโนหลายล้นมารวมพลอยู่สาวน้อย
ยังไงเนาะอ๋อเปลี่ยนทู่บ่วะ ลองเปลี่ยนทู่บ่ได้บ่
แน่นอัง
เปลี่ยนทู่กันได้วะ
มาขับกล่อมให้แฟน
มาขับกล่อม
แป๊บนึงได้อพี่น้องเปลี่ยนทู่ก่อน
ฟัง ได้สนุกกันทั่วหน้า
ได้สนุกกันทั่วหน้า
ทั้งลุงป่าดอกหญ้าลาน
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน มาสร้างก่อดอกน้ำกัน
อืม
เออได้เลยได้เดียวนี่เออ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นั่งได้อยู่เด้
เออ
โอ้แป๊บเดียวได้ละ
สาร
สารพันแนวเสียง ห้องส่งแฟนก็คอยปลื้ม
อืมอืม
แป๊บเดียวได้แล้ว
และบอกเคยลืมแรงใจเจ้าศรัทธาเฮา
และบ่เคยลืมแรงใจเจ้าศรัทธาเฮาเด้ออ้ายพี่
และบอกเคยลืมแรงใจเจ้าศรัทธาเฮา
เป็นจังไดเนาะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเปลี่ยนทู่แล้ว สัตว์บ่
เด้อน้องพี
สัตว์บ่ทู่สัตว์บ่
่
อืม มาสัมพันธ์ไมตรี
บอกผมเนี่ย
ลึงแกนซุ้มพี่น้องให้เฮานี้
มาสัมพันธ์ไมตรี ลึงแก่นพี่น้อง
ตาย
ลึงแกนซุ้มพี่น้อง
หมุนติ้วๆเลย
ลึงแก่นซุ่มพี่น้อง้ให้เฮา
ให้เฮานี
ตายหมุนแล้วหมุนอีกอยู่
อยู่สุขคน
มุน ถ่ายบ่ได้ดอก
เด
เนียน
ละแฟน
ครูสุคนเด้อลูกครูสุคนเด้อครูสุคน
ตายแล้ว ตายแล้ว
เด้อแฟนเอ้ยเอ้ยจังสิก็ได้ลูกเนี่ยว่าไงเด้อแฟน
เด้อแฟน
แฟนก็ได้มันจะมีคำแบบต่อกันมันจังว่าง่ายคำนี้คำเดียวมันปลายยาก
เบิ่งเบิ่งวันนี้มัดเบิ่งเบิ่งข่อยถ่ายคลิปตอนนี้มาเม่นข่อย
ศิลปินน้อยหลายล้นมารวมพล
นี่ รับแล้วห้ามให้บักเปาดูแลดูแลใครลงหมด
อายุสาวน้อยจนแน่นอ่า ง
เด็กมันดูแลอะไรนี่ชูใจบักทีมเป็นไปทัวร์
มาขับความให้แฟนฟั
ก็เลยเม่นว่าอย่ามาโทษกูค่ะ
งได้สนุกกันทั่วหน้าทั้งลุงป่าดอกยาลาน
ก็รู้
หลายจังหวัดหลายหมู่บ้านมาสร้างก่อดอกน้ำกัน
มาเม่นข่อย เราก็สิเป็นดาวกว่านี้ มันด่าดอก
สารพัดแนวเสียงห้องทรงแฟนก็ค่อยปลื้ม
มาเมียนได้ไล่สดข่อยบ่ น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะ
ละบ่เคยลืมแรงใจเจ้าสัตว์ละเฮาเด้ออายพี่ ละมาสัมพันธ์ไม่ตีเรื่องแกนซุ่มพี่น้อง ให้เฮานี่
นี่หยังผ้าหอมหยัง
โอ้สู่คน เด้อแฟนแฟนโอ้
ไม่ทาย
ยโอ้ยนาโอ้
โอ้ยละนะ
ยละนะ เอาบานยาวๆคือแม่ว่าบานเนี้ยเอาบาให้จบก่อนเนาะ
เออ เดี๋ยวก็ได้
และศิล
ได้แบบเร็วหรือช้า
ได้ไฟไหมพี่
ยัง
เขายังไม่ไฟยังไม่ได้เนาะ
อะ
ไฟยังไม่ติดใช่ไหม
เจ้าของบ้านยังไม่มา
ไฟมันดับเนี่ยอยู่หน้าบ้าน ไฟมันดับ ไฟมันดับ